สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงสมุทรสาครกันแล้วนะครับผมที่เห็นอยู่ข้างๆผมนี้เป็นนาเกลือนะครับผม สุดลูกหูลูกตาไปนู่นเลยนะครับผม นี่นะครับผมเป็นนาเกลือหมดเลยนะครับผม เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับผม เพิ่งมาเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับผม ลักษณะนาเกลือนะครับผมอยู่ข้างทางนะครับผม อ๋อ มีน้ำเปิดเข้าเปิดออกตลอดนะครับผม เปิดน้ำเอาดูดเอาน้ำทะเลมาขังไว้ใช่ไหมครับเอาดูดเอาน้ำทะเลมา แล้วก็ปล่อยออกเนาะ อ๋อ นี่นะครับผม สุดยอดเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเห็น เขาขายอยู่ตามข้างทางนะครับผมนี่นะครับผมเขาเอามาขายกันแบบนี้นะครับผมที่เห็นอยู่นะครับผมอุ้ยนู่นนะขาวๆท่านผู้ชมนู่นนะครับผม กองไว้อยู่นะนี่นะครับผมนี่นะครับ เขาก็จะเอามาขายข้างทางกันแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผม โอ้เยอะมากนะผม เขตนาเกลือของจริงครับผม นี่นะครับผมเขาก็จะมาขายกันแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ข้างทางแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงที่
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมครับถึงแล้วนะครับผมเป็นโกดังนะครับผม ที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับผม นี่นะครับผมมาเอาเกลือโกดังที่นี่นะครับผม ก็ ถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับผมโกดังเก็บเกลือนะครับผมนี้เรามาเอาเกลือกันนะครับผม นี้กำลังเอาเกลือขึ้นอยู่นะครับผม มา นี่นะครับผม มาเอา100ลูกนะครับผมวันนี้นะครับผม เกลือ100ลูกนะครับผม เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปดูด้านหลังนะครับผมเป็นนาเกลือนะครับผม นี่นะครับผม ด้านหลังเป็นนาเกลือนะครับผมนี่เพื่อท่านไหนไม่เคยเห็นนะครับผมเป็นลักษณะนี้นะครับผม ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับผม นี่นะครับผมก่อนจะมาเป็นเกลือนะครับผม นี่นะครับ ก็วันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ